สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ วี อาร์ Soldier รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพกับดิฉันโชติรสสมบุญค่ะเริ่มต้นข่าวแรกนะคะไปติดตามภารกิจของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองค่ะอบรมพัฒนามวลชนนะคะเพื่อที่จะขยายแล้วก็เสริมสร้างเครือข่ายเพื่อความมั่นคงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พลโทสวรัตน์แสงผลแม่ทัพภาคที่สองในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมพัฒนามวลชนเพื่อขยายผลและเสริมสร้างเครือข่ายเพื่อความมั่นคงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้เข้ารับการฝึกอบรม หนึ่งร้อยห้าสิบ คนมีวิทยากรอบรมให้ความรู้ภายใต้หัวข้อการให้ความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเครือข่ายมวลชนเพื่อเสริมสร้างให้นักเรียนได้รับทราบและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในการประกอบพระราชกรณียกิจที่สำคัญในความเสียสละของบุรพมหากษัตริย์ไทยในการปกปักรักษาประเทศชาติเพื่อให้สามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการฝึกอบรมนำไปเผยแพร่นอกจากนั้นยังเป็นการสร้างความเป็นผู้นำสามารถสนับสนุนช่วยเหลือและเป็นเครือข่ายมวลชนเฝ้าระวังภัยความมั่นคงได้ด้วย นอกจากนั้นได้นำผู้เข้าร่วมอบรมเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้โครงการฐานพันดีกรมฐานราบที่สามกองพันฐานราบที่สองกองพลฐานราบที่สามค่ายสุรนารีโดยมีวิทยากรของหน่วยให้ความรู้ตามฐานการเรียนรู้การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ประกอบด้วยโครงการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์การเลี้ยงไส้เดือนเพื่อทำปุ๋ยบำรุงดินและการเลี้ยงกบเพื่อนำความรู้เพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ตามแนวทางศาสตร์พระราชาซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานไว้ให้กับชาวไทยได้นำไปปรับใช้เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพและประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและนำไปขยายผลในอนาคตต่อไปอีกด้วย แม่ทัพภาคที่สี่นะคะได้เป็นประธานทอดพระป่าสามัคคีสมทบทุนค่ะจัดสร้างอุโบสถวัดไพโรธประชารามอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อรวบรวมจตุปัจจัยสมทบทุนจัดสร้างอุโบสถวัดไพโรธประชารามพร้อมด้วยพลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสกำลังพลจากหน่วยในพื้นที่ตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธีท่านี้นับว่าชาวพุทธได้มาทำกิจกรรมร่วมกันในพื้นที่พหุวัฒนธรรมโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าจะไม่ทิ้งพี่น้องประชาชนทั้งไทยพุทธและมุสลิมพร้อมจะอยู่อย่างสันติสุขและมีความสุขเพราะแผ่นดินนี้คือประเทศไทย สำหรับวัดไพโรธประชารามหรือว่าวัดปลายนาเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบ แต่เดิมไม่มีอุโบสถใช้ปฏิบัติศาสนกิจ ตลอดจนยังขาดการพัฒนาในหลายๆด้าน ปัจจุบันได้มีการก่อสร้างอุโบสถขึ้นแต่ยังไม่แล้วเสร็จ ซึ่งปัจจัยที่ได้จากการทอดผ้าป่าสามัคคี มียอดบริจาคร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีจำนวน สี่แสน บาท ทางวัดจะได้นำไปสมทบทุนเพื่อจัดสร้างอุโบสถใช้ประกอบศาสนกิจเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแก่พุทธศาสนิกชน ตลอดจนส่งเสริมพระพุทธศาสนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปอีกด้วย ที่กองทัพภาคที่สี่ ค่ายวชิราวุธ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ เป็นประธานในการประกอบพิธี เนื่องในวันพระราชทานนามค่ายวชิราวุธครบ เจ็ดสิบสอง ปี โดยมีนายทหารสัญญาบัตร อดีตผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สี่ ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในพิธี โดยมีการประกอบพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในค่ายวชิราวุธเพื่อความเป็นสิริมงคล พิธีเจริญพระพุทธมนต์ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หก เป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงตั้งหน่วยทหารขึ้นในภาคใต้ และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามค่ายวชิราวุธ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ กองทัพภาคที่สี่ก่อตั้งเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด รับผิดชอบพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมด ตั้งกองบัญชาการอยู่ที่ค่ายวชิราวุธ ตำบลปากพูน อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช และมีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า อยู่ที่ค่ายสิรินธร ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี เพื่อดูแลความไม่สงบในชายแดนภาคใต้มีภารกิจและหน้าที่ต่างๆที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เช่นการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้ เพื่อดูแลด้ามขวานทองให้แข็งแรง และจะดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้มีความสุข เพื่อพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดิน ตามนโยบายของกองทัพบกสืบไป ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานกองทัพภาคที่สามค่ะ เดินหน้ายกระดับคุณภาพชีวิตแก่พี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก พลตรีประสานแสงสิริรักษ์รองแม่ทัพภาคที่สามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันประจำอำเภอเข้าเยี่ยมเยียนนางบังอ่อนกวดนอกอายุ หกสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นประชาชนกลุ่มเปราะบางมีฐานะยากจนที่บ้านเลขที่ ห้าสิบหกทับสาม หมู่สอง ตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโดยพบว่าบ้านมีสภาพที่ทรุดโทรมไม่มั่นคงแข็งแรง ท่านี้ได้มอบหมายให้กองพันฐานม้าที่เก้า กองพลฐานราบที่สี่ จัดกำลังพลจิตอาสาเข้ามาปรับปรุงและซ่อมแซม โอกาสนี้ค่ะยังได้นำถุงยางชีพและก็สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น มามอบให้กับนางบังอ่อนเพื่อใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ซึ่งจะเป็นการพัฒนาคุณภาพความเป็นอยู่ และสร้างขวัญกำลังใจแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง เพื่อเป็นไปตามนโยบายในการช่วยเหลือประชาชนของกองทัพบก ส่วนที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บ้านโนนอุดม หมู่ เก้า ตำบลไร่ อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร พันเอกสุคนธรัตน์ชาวพงศ์รองผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่สาม เป็นผู้แทนผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่สาม กระทำพิธีส่งมอบบ้านให้กับพลทหารนิติกรวงสาย ฐานใหม่ผลัดที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สังกัดกองพันฐานราบที่หนึ่ง กรมฐานราบที่สามตามโครงการซ่อมแซมบ้านให้ทหารและประชาชนที่ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสและผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ สนองตอบนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการฐานบกที่ให้ความสำคัญเรื่องการดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตกำลังพลชั้นผู้น้อย โดยเฉพาะทหารกองประจำการ ซึ่งเป็นน้องคนเล็กของกองทัพบก รวมถึงพี่น้องประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีและมีความสุขซึ่งหน่วยได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี อีกทั้งพิจารณาช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ โดยการสร้างและซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัย โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณและวัสดุอุปกรณ์ ในการก่อสร้างบ้านจากส่วนราชการและภาคประชาชนต่างๆในพื้นที่ ผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ห้านะคะได้ร่วมกิจกรรมพบปะพัฒนาสัมพันธ์ระหว่างผู้บังคับหน่วยระดับสูงตามแนวชายแดนไทยเมียนมาด้านจังหวัดระนองค่ะ พลตรีวรเดชเดชรักษาผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ห้าในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังเทพสตรีได้พบปะพัฒนาสัมพันธ์กับผู้บังคับหน่วยระดับสูงตามแนวชายแดนเมียนมาด้านจังหวัดระนองซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่จัดให้มีขึ้นนำโดยพลตรีซอตานไหลผู้บัญชาการภาคทหารบกชายฝั่งภาคตะนาวศรีโดยได้หารือแนวทางในการสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดนการสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายการส่งเสริมความสัมพันธ์ทางทหารและความร่วมมืออันดีต่อกันของทั้งสองประเทศการแลกเปลี่ยนข่าวสารการจัดกิจกรรมหมู่บ้านคู่ขนานตามแนวชายแดนทั้งนี้ให้ดำเนินการในกรอบของคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยเมียนมาหรือว่า อาร์ บี ซี จากผลการประชุมที่ผ่านมารวมถึงการหารือทั้งในด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจการส่งเสริมการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศเพื่อให้เกิดการสร้างรายได้ของทั้งสองฝ่ายให้ดียิ่งขึ้นสำหรับในส่วนความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงตามแนวชายแดนได้มีการหารือในการจัดระเบียบพื้นที่ตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศและร่วมกันแก้ไขปัญหาที่ยังคงมีอยู่อาทิการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายปัญหายาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆรวมไปถึงการให้ความสำคัญของโครงการหมู่บ้านคู่ขนานตามแนวชายแดนซึ่งถือเป็นกิจกรรมในระดับท้องถิ่นที่หมู่บ้านตรงข้ามกันทั้งสองฝ่ายจะมีการทำกิจกรรมร่วมกัน จากนั้นนะคะได้มีการแข่งขันกีฬากอล์ฟเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายซึ่งถือเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอันจะส่งผลให้เกิดเสถียรภาพตลอดจนเป็นการส่งเสริมความเข้าใจความร่วมมือและมิตรภาพอันดีระหว่างกันค่ะ หัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือนกองทัพบกนะคะตรวจความพร้อมกำลังพลและยุทโธปกรณ์งานด้านบรรเทาสาธารณภัยรองรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครพนมค่ะ พลตรีอานนท์เพชรคำหัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือนกองทัพบกได้ตรวจเยี่ยมและตรวจความพร้อมงานด้านบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยกองพันฐานราบที่สามกรมฐานราบที่สามและมณฑลฐานบกที่สองหนึ่งศูนย์จังหวัดนครพนมทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์สภาพภูมิอากาศในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ขณะนี้เป็นช่วงฤดูมรสุมที่ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักปริมาณน้ำที่เกิดการสะสมเป็นจำนวนมากมีแนวโน้มที่จะเกิดอุทกภัยในหลายพื้นที่โดยได้นำนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการฐานบกที่มุ่งเน้นการบูรณาการการมีส่วนร่วมสนับสนุนการช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสบูรณาการกำลังพลและยุทโธปกรณ์ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่เตรียมความพร้อมปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบสาธารณภัยพร้อมทั้งทำการตรวจสภาพความพร้อมทั้งกำลังพลยุทโธปกรณ์และยานพาหนะให้เกิดความมั่นใจในประสิทธิภาพรองรับภารกิจบรรเทาสาธารณภัยเมื่อเกิดเหตุอย่างทันท่วงที มณฑลฐานบกที่ สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์ค่ะจังหวัดขอนแก่นได้จัดโครงการฝึกอบรมค่ายเยาวชนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พลตรีวรพินิจขันธุปัตย์ผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมค่ายเยาวชนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีคณะผู้บังคับบัญชาคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดมีนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าสิบ คนเพื่อรณรงค์เสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติให้กับเยาวชนเป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพบกและสถานศึกษาในพื้นที่เพื่อที่จะฝึกอบรมเยาวชนให้มีความรักชาติสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะรู้หน้าที่ของพลเมืองการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการป้องกันความเสี่ยงในการใช้ชีวิตของวัยรุ่นการมีจิตอาสาโดยในเยาวชนค่ะมีส่วนร่วมสอดแทรกการสร้างการรับรู้ความเข้าใจนำไปสู่การสร้างความรักความสามัคคีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการขยายผลประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ปกครองประชาชนทั่วไปและกลุ่มเยาวชนในวัยเดียวกันอีกด้วย
เก้าสาขาด้วยศาสตร์พระราชา สืบสาน รักษา และต่อยอด โดยการน้อมนำพระราชดำรัสในพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ มาเป็นหลักชัยในการพัฒนาและขับเคลื่อนประเทศ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงตามรอยพระยุคลบาท และกระทำจิตอาสาตามพระราชปณิธานของพระองค์ โดยยึดถือประโยชน์สุขส่วนรวมไว้เป็นที่ตั้ง อย่างเช่นภาพความทรงจำดีๆ ในกิจกรรมเราทำความดีถวายในหลวง ท่านผู้มีเกียรติครับ สถาบันหลักของชาติไทยจะดำรงและตั้งมั่นอยู่ได้ด้วยอำนา อันบริสุทธิ์ของเยาวชน ผู้เป็นดั่งต้นกล้าแห่งความภักดี เป็นศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของชาติ เป็นนักปราชญ์ในการพัฒนาประเทศ ถึงเวลาแล้วที่เยาวชนจะร่วมกันน้อมนำพระบรมราโชบาย หลักคำสอนในศาสนาต่างๆ มาเป็นหลักในการขับเคลื่อนประเทศชาติ และในวันที่ชาติไทยของเรานั้นรุ่งเรืองด้วยความเป็นเอกภาพเดียวกัน เราจะร่วมกันประกาศอย่างภาคภูมิใจว่า เยาวชนไทยรักสถาบัน ขอบคุณและสวัสดีครับ
มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด นะคะจัดกิจกรรมจัดหางานค่ะให้กับทหารกองประจำการที่ใกล้จะปลดประจำการเพื่อให้มีความพร้อมในการประกอบอาชีพหลังจากปลดประจำการค่ะ พลตรีปัญญาตั้งความเพียรผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด เดินทางมากล่าวทักทายและก็ให้กำลังใจนะคะกับทหารกองประจำการในกิจกรรมจัดหางานให้กับทหารกองประจำการที่ใกล้ปลดประจำการเพื่อให้มีความพร้อมในเรื่องของการประกอบอาชีพหลังปลดประจำการรวมทั้งให้มีอาชีพและก็รายได้ที่มั่นคงสามารถนำไปเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้โดยมีผู้ประกอบการในเครือเจริญโภคภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็น ซี พี เอฟ ซี พี ออ True Makro Lotus เซเว่น อีเลฟเว่น ประชาสัมพันธ์และก็ให้คำแนะนำพร้อมกับเปิดรับสมัครค่ะให้กับทหารกองประจำการที่สนใจอีกทั้งยังสามารถที่จะติดตามและก็ค้นหางานที่สนใจได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จ็อบฟอร์ไทยอาร์มี่ ดอท คอม เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะหลังจากที่ปลดประจำการทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวค่ะถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพบกและก็บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดที่ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันในการจัดหางานให้กับทหารกองประจำการที่ปลดประจำการเพื่อให้มีอาชีพหลังปลดประจำการมีความพร้อมมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความเหมาะสมในการเข้าร่วมงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพที่สูงสุด มณฑลทหารบกที่ สิบห้า ค่ะฝึกอบรมวิชาชีพเคลื่อนที่เฉพาะหลักสูตรนะคะด้านวิชาการเกษตรหลักสูตรการทำเชื้อเห็ดแล้วก็การเพาะเห็ดค่ะให้กับพลทหารกองประจำการ พลตรีเวชยันต์แว่นไทยสงฆ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมวิชาชีพเคลื่อนที่เฉพาะหลักสูตรด้านวิชาการเกษตรหลักสูตรการทำเชื้อเห็ดแล้วก็การเพาะเห็ดให้กับพลทหารกองประจำการโดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากสำนักงานฐานพัฒนาหน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยมาบรรยายให้ความรู้กับน้องๆพลทหารซึ่งในการฝึกอบรมนะคะก็มีการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องวิชาการทางด้านการเกษตรและก็ขั้นตอนวิธีการเพาะเห็ดและทำเชื้อเห็ดอีกทั้งได้ชี้แนะแนวทางด้านการตลาดในการส่งออกผลผลิตสู่ชุมชนเพื่อลดปัญหาเรื่องของสินค้าเกษตรที่ล้นตลาดทำให้ราคาสินค้าทางการเกษตรตกต่ำเพื่อให้ทหารกองประจำการมีความรู้ด้านวิชาชีพแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ในระหว่างรับราชการแล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีมีการประกอบสัมมาอาชีพโดยเหมาะสมสร้างเสริมรายได้แก่ตนเองและครอบครัวเมื่อปลดประจำการแล้วซึ่งถือจะเป็นผลดีต่อการส่งเสริมและก็พัฒนาประเทศต่อไปในอนาคตโอกาสนี้ค่ะยังได้ศึกษาดูงานและก็ฝึกปฏิบัติจริงในการเพาะเห็ดอีกด้วย วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามน้องๆทหารกองประจำการค่ะจากศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตสามแล้วก็สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครราชสีมานะคะที่ได้รับโอกาสจากกองทัพบกเข้ารับราชการทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรต้องไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
มาอยู่ที่นี่ก็รู้สึกดีครับได้ผู้ฝึกที่ดีครับได้อบอุ่นครับได้รู้จักเพื่อนมากมายครับ แล้วก็ได้ฝึกอะไร ต่างๆครับได้มีวินัยครับ ต่างกับอยู่ข้างนอกครับ
น้ำเสียงเยาวชนจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครราชสีมาที่ได้รับโอกาสเข้ารับราชการทหารกองประจำการด้วยวิธีร้องขอกรณีพิเศษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกองทัพบกโดยเลือกลงหน่วยใกล้บ้าน โดยที่หน่วยฝึกทหารใหม่ผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองพันพัฒนาที่สองค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาซึ่งอยู่ในห้วงการฝึกอาชีพให้กับทหารกองประจำการและภายในหน่วยฝึกทหารใหม่แห่งนี้มีน้องๆเยาวชนจากศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตสามและสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครราชสีมาซึ่งในอดีตเคยกล้าวพลาดเคยข้องเกี่ยวกับยาเสพติด ได้รับโอกาสจากกองทัพบกเปิดโอกาสให้สมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการด้วยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีแรกจากการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ของหน่วยโดยสามารถเลือกลงหน่วยทหารใกล้บ้าน
คือวันวันนี้รู้สึก ต้องต้องใช้คำว่าชื่นใจ นะครับมา มาเห็นความเปลี่ยนแปลงของลูกๆที่ส่งมาที่ค่าย เปลี่ยนแปลงแรกเลยที่เห็นก็คือหนึ่งเขามีความเป็นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น นะครับมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น อันที่สองที่เห็นเปลี่ยนแปลงก็คือเขาเขามีความกล้า กล้ากล้าพูดกล้าแสดงออกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเลยคิดว่าการฝึกทหารวินัยทหารเนี่ยทำให้ให้ เขาเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีครับ เพราะว่าเราต้องมีการคัดกรองนะครับคัดกรองเด็กที่ที่จะสมัครทหาร ต้องมีคุณสมบัติตามนะ เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเราต้องคัดกรอง พอสมควรในการที่จะส่งส่งออกมาให้ให้สมัครทหารนะครับ
ก็สำหรับโอกาสของน้องๆนะครับที่
แล้วเราก็
ที่จะ มีโอกาสในภายภาคหน้านะครับน้องๆหลายๆคนที่ได้สอบถามนะครับมีความสนใจนะครับที่จะรับราชการในกองทัพบกต่อไปนะครับซึ่งเราก็จะมีการเตรียมการนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายนะครับทางด้านวิชาการความรู้ให้น้องๆนะครับสำหรับเตรียมการที่จะ เข้าไปเป็นกำลังพลในกองทัพบกในอนาคตต่อไปครับ
ในส่วนเยาวชนที่จะทำการสมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการด้วยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์นั้นศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตสามและสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครราชสีมาจะเป็นผู้พิจารณาคัดเลือกผู้ที่มีความประพฤติดีและมีความสนใจที่จะเป็นทหารกองประจำการ
ในการฝึกเราตรวจสอบของของชุดสถานพินิจและศูนย์ฝึกเนี่ยเราจะตรวจสอบ เป็นบุคคลครับครูหนึ่งคนต่อทหารหนึ่งคน เพื่อพัฒเพื่อเปรียบเทียบตั้งแต่เข้ามาจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่การเทสร่างกายจนถึงการฝึกพัฒนาการเขาจะขึ้นเรื่อยๆ น้องๆที่มาจาก สถานพินิจและศูนย์ฝึกเนี่ย มีความตั้งใจครับในการฝึกแล้วก็ได้ความอดทนได้รู้ว่าการอยู่เป็นส่วนรวมเป็นไง อยู่กับบุคคลภายนอก เป็นยังไงชีวิตอิสระเป็นยังไงเขาคงนำ วิชาที่เขาเรียนรู้มาเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันและสามารถอยู่กับสังคมได้เป็นอย่างดีครับ
ตั้งแต่มารู้อยู่นี่ก็รู้สึกดีครับ รู้สึก ได้รับ โอกาส ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างครับ เช่นหนึ่งเลยคือเกษตร วิถีใหม่ครับ แล้วก็รู้มีระเบียบวินัยมากขึ้นรู้ว่าต้องตื่นเช้ามาต้องทำอะไรใช้ชีวิตประจำวันยังไง ครับ ก็จะเรียนต่อให้จบม หก แล้วก็สอบนายสิบต่อครับ ตอนเย็นเวลามีเขาให้เล่นโทรศัพท์ก็จะโทรหาผู้ปกครองครับโทรหาแม่ ก็ได้กำลังใจมาก็ มีความสุขครับ อยู่กับเพื่อนก็มีความสุขอยู่แล้วได้คุยกับพ่อแม่ก็มีความสุขมากขึ้นครับ
ซึ่งการให้โอกาสเยาวชนที่เคยหลงผิดในช่วงวัยรุ่นของกองทัพบกเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมพฤติกรรม ทัศนคติเชิงบวกให้แก่เยาวชนในการสร้างเป้าหมายในการดำเนินชีวิต ให้มีความภาคภูมิใจแก่ตนเองและครอบครัวส่งเสริมและเปิดโอกาสให้เยาวชนได้ประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่กลับไปกระทำความผิดซ้ำเป็นการคืนคนดีสู่สังคม นิกรหลันนอกถ่ายภาพมนทิราบำเหน็จพันธ์รายงาน
วันนี้ในอดีต ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะมาร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์และเทิดทูนประวัติศาสตร์ที่สำคัญใน วี อาร์ Soldier ค่ะ วันนี้ในอดีต ยี่สิบสี่ กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ไฮแรม บิงแฮม นักสำรวจชาวอเมริกัน ค้นพบมาชูปิกชู นครสาบสูญของชาวอินคา เป็นซากอารยธรรมโบราณของชาวอินคา ตั้งอยู่บนเทือกเขาแอนดีสในประเทศเปรู มีความสูงประมาณ สองพันสี่ร้อยสามสิบ เมตร ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนมาชูปิกชู ให้เป็นแหล่งมรดกโลก โดยทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนนิยมไปศึกษาประวัติศาสตร์ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนในการนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพฤกษศาสตร์ณอาคารสารนิเทศ ห้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกด้วย ช่วงต่อไปติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะหมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้วดิฉันชฎิรสสมบุญต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ